สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โตโยต้าเจริญค้านะคะ สาขาจอมบึงค่ะ และเราก็อยู่กับพี่เอกนะคะ ธนพัฒน์ไพวันค่ะ เป็นผู้จัดการขายของสาขาจอมบึงนั่นเองนะคะ
ก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่โตโยต้าเจริญค้าสาขาจอมบึงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโชว์รูมนะครับ แล้วก็ศูนย์บริการแล้วก็ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะด้านในนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเจ้าตัว Rocco 4 ประตูขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ไปเที่ยวเขานะครับ เราจะพาทุกท่านไปทดสอบช่วงล่างนะครับ Superflex นะครับ ช่วงล่างใหม่ของโตโยต้านะครับ ก็ช่วงเช้าอากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขากระโจมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทางขึ้นเขากระโจมแล้วนะครับ ซึ่งเราจะใช้รถคันนี้เจ้า Rocco REVO 4 ประตูขับเคลื่อน4ล้อคันนี้นะครับ ขึ้นไปพิชิตเขากระโจมด้านบนนะครับ ตอนนี้บรรยากาศข้างล่างยังดูแบบปกตินะครับ ทางเป็นปกติ เดี๋ยวเราจะเจอทางที่เป็นทางที่เหมาะสำหรับออฟโรดนะครับ เราไปกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเชิญเลยครับ
I see your face. I feel your heart beating. Here in this place, the pain has no meaning.
มาถึงจุดพักรถจุดหนึ่งของทางขึ้นเขากระโจมนะครับ ทางที่เราจะขึ้นไปนะครับ จากที่เราเห็นเนี่ย ตอนนี้เส้นทางก็ถ้าเราดูด้วยตาเปล่า ก็ค่อนข้างแห้งนะครับ ไม่มีน้ำไม่มีฝนตกนะครับ คิดว่าขึ้นได้สบายๆนะครับ
In this moment here with you. I know in this life we take what we're given, and the sun may still rise, but your light is missing. I need to know I'm not alone. Now take it home.
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบริเวณ จุดสูงสุดนะครับหรือว่าเป็นจุดกลางเต็นท์ของบริเวณเขากระโจมนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ เราก็มากับเจ้า REVO Rocco ขับเคลื่อน4ล้อเป็นช่วงล่าง Superflex นะครับรถ standard จากโรงงานที่เราเข้ามานะครับเป็นรถ test drive นะครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับระหว่างทางเราก็ผ่านอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นลุยน้ำไม่ว่าจะเป็นเนินเขาเนินสลับหรือจุดที่ยากต่อการขับแบบปกติของรถของล้อทั่วไปแต่สำหรับรถตัวขับเคลื่อน4ล้อสามารถผ่านไปได้ทุกเส้นทางนะครับแล้วก็ป้ายตรงนี้นะครับทุกคนที่ขึ้นมาเขากระโจมนะครับจะมีจุดหนึ่งที่ต้องมาถ่ายรูปนะครับคือจุดผู้พิชิตเขากระโจมนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์สำหรับติด จุดนี้นะครับใครที่ขึ้นมาก็เอาสติ๊กเกอร์มาติดแล้วแสดงว่าเราได้มาถึงจุดสูงสุดแล้วเรามาดูตัว รถด้านหน้านะครับเมื่อกี้เราเดินทางขึ้นมานะครับทางไม่ใช่ทางปกตินะครับแต่ว่ารถเรายังอยู่ในสภาพปกตินะครับยังปกติใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับแล้วก็ ผู้โดยสารที่นั่งมากับรถก็ได้ รับความนุ่มนวลจากช่วงล่าง Superflex นะครับแล้วก็สมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับกับเกียร์นะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อที่พาเราขึ้นมาจนถึงจุดนี้นะครับก็ ฝากตัว Superflex ช่วงล่างของ Toyota นะครับรุ่นใหม่ของตัว REVO ด้วยแล้วก็ วันนี้เราเอาออฟโรดขึ้นมาด้วยเราก็จะได้ มาสัมผัสกับ เกียร์ออฟโรดจริงๆพื้นที่จริงๆที่ไม่ใช่การทำเป็นสถานีทดสอบเราเจอกับทางธรรมชาติทางที่โหดร้ายจริงๆแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ มาจุดชมวิวอากาศตรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก 25-26 องศา กำลังเย็นๆนะครับก็ พอมาถึงนี่ก็หายเหนื่อย
In this moment with you. Your demon has stripped back your memories and set you up to take the fall.
เจ้า Hilux REVO 4x4 คันนี้นะครับก็จะมากับช่วงล่างใหม่ชื่อว่า Superflex Suspension นะครับก็ หลักๆแล้วช่วงล่างตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับรุ่นเก่าก็คือจะได้ความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัว แหนบ จะไม่เหมือนเดิมนะครับก็มีการปรับปรุงแหนบจากเดิม5ชั้นเหลือ3ชั้นนะครับแล้วก็ ทำให้ตัวการรับน้ำหนักเนี่ยดีขึ้นนะครับทำให้ มีอาการนุ่มนวล มากขึ้นนะครับจากที่เราไปเทสมาเมื่อสักพักนะครับตอนที่เราขึ้นไปกับตอนที่เราลงมานะครับ ตอนขึ้นไปนะครับก็ว่ายากแล้วนะครับแต่ตอนที่ลงเนี่ย ยากยิ่งกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีทางลงที่ลาดชันทำให้เกิดอาการสไลด์ บางจุดนะครับแต่สำหรับตัวขับเคลื่อน4ล้อรุ่นนี้นะครับมันจะมีระบบที่ช่วย ทางลาดชันก็คือเรากดปุ่ม EAC นะครับ มันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้อง เหยียบเบรกหรือว่าไม่ต้องแตะคันเร่งนะครับ เพียงแต่เราควบคุมพวงมาลัยให้ไปในทิศทางที่ปลอดภัยหรือที่เราต้องการนะครับ รถก็จะลงแบบนุ่มนวลนะครับ ผู้โดยสารที่อยู่ในรถนะครับ วันนี้เราไปเยอะนิดนึงนะครับ คือปกติรถจะนั่งกันประมาณ 3-4 คน เราไปทั้งหมด 7 คนนะครับ ก็ทุกคนก็นั่งด้วยความนุ่มนวลนะครับ ลงมาด้วยความปลอดภัยนะครับ ระยะทางที่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป 9 กิโล ลงมา 9 กิโล รวมแล้วเนี่ยประมาณ 18 กิโลนะครับ ถ้าไปได้ก็ลุยเลย แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าตัวเองขับไม่ไหวก็ม้วนหัวกลับ แล้วก็ลงมาเช่ารถข้างล่างขึ้นไปนะครับ หรือว่า มาที่โชว์รูมจอบึงก็ได้นะครับ ทางเรามีรถสำหรับทดลองขับนะครับ ถ้าลูกค้าอยากขับเองก็ได้ หรือจะให้ทาง ที่ปรึกษาการขายของเรานะครับ เป็น โชเฟอร์หรือเป็น driver ขึ้นไปก็ได้นะครับ
ก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่เอกมากนะคะ ที่พาเราไปทำการทดสอบสมรรถนะนะคะกับ Hilux REVO Loco คันนี้นะคะ แล้วติดตามความสนุกนะคะกับเราได้ในคลิปถัดไปนะคะ ส่วนวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะโตโยต้าเจริญค้านะคะ ทั้งหมด 3 สาขาบ้านโป่งโพธารามแล้วก็จอมบึงค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
And then I'll rip and screaming from your soul. Oh, we'll watch it fall.